การตรวจประเมินมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย 2563 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้เข้าประเทศเป็นมูลค่ามหาศาลติดต่อกันเป็นเวลาหลายปี และมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ เกิดการกระจายรายได้สู่ธุรกิจการผลิตและการบริการต่างๆ ก่อให้เกิดการจ้างงานและสร้างความเจริญสู่ภูมิภาค ระบบห้องพักแบบโฮมสเตย์เป็นหนึ่งในหลายๆ รูปแบบการเข้าพักของนักท่องเที่ยว ที่มีจุดเด่นในการสร้างประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยวได้มีปฏิสัมพันธ์กับสภาพสังคมชุมชนในพื้นที่ของที่พักนั้นๆ และยังมีจุดเด่นในเรื่องของราคาต่อคุณภาพของการเข้าพัก เมืองบางขลัง เป็นเมืองในประวัติศาสตร์ กำเนิดขึ้นมาร่วมสมัยกับเมืองเก่าสุโขทัย เมืองเก่าศรีสัชนาลัย ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกหลักที่สองวัดศรีชุม ศิลาจารึกหลักที่สามจารึกนครชุม พงศาวดารโยนก หนังสือชินกาลมาลีปกรณ์ เป็นจุดกำเนิดประเทศไทย ศิลาจารึกหลักที่สองวัดศรีชุม ด้านที่หนึ่ง สรุปได้ว่า พ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง ยกทัพมารวม ซ้อมรบกันที่เมืองบางขลัง และเกณฑ์นักรบเมืองบางขลัง เข้าตียึดเมืองสุโขทัยคืนจากขอมสบาดโขนลำโพง แล้วสถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ปฐมกษัตริย์ครองกรุงสุโขทัยสืบมา มีพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพ่อขุนผาเมือง ประดิษฐานคู่กัน ขนาดหนึ่งเท่าครึ่งของพระองค์จริง ที่ได้รับการอนุญาตและควบคุมการปั้นหล่อจากกรมศิลปากรอย่างใกล้ชิด มีแหล่งโบราณสถานและโบราณวัตถุ โบราณสถานวัดโบสถ์ หลวงพ่อสามพี่น้อง และพระร่วงนำทาง กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของชาติแล้ว โบราณสถานแห่งอื่นๆ มีขนาดไม่ใหญ่นัก รวม 22 แห่ง มีการขุดพบพระพุทธรูป พระเครื่องที่ถือกันว่าขลัง และศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก พบเตาเผาโบราณ และภาชนะดินเผาบรรจุกระดูกมนุษย์ 147 ใบ มีการบรรจุเครื่องใช้ของผู้ตายลงไปด้วย เทศบาลตำบลเมืองบางขลัง ตระหนักถึงมรดกวัฒนธรรมที่บรรพชนได้รังสรรค์เอาไว้ จึงได้ร่วมกับชาวบ้านทำการวิจัยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยเรื่อง การศึกษาอัจฉริยลักษณ์ชุมชนโบราณเมืองบางขลัง เพื่อพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว โดยการมีส่วนร่วมของสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ได้สนับสนุนงบประมาณให้ทำการวิจัยเพิ่มเติม การสร้างแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้มรดกวัฒนธรรม โดยเครือข่ายชุมชนโบราณเมืองบางขลัง 9 หมู่บ้าน ต่อยอดด้วย สกว.สนับสนุนการวิจัย การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อการท่องเที่ยวมรดกวัฒนธรรมเมืองบางขลัง จากทุนท้องถิ่นที่กล่าวมา ประกอบกับเมืองบางขลัง เป็นตำบลชายขอบของอำเภอสวรรคโลก ที่ยังคงความเป็นชนบท มีทุ่งนา ป่าเขา มีวิถีชีวิต วัฒนธรรมผูกพันกับการเกษตรกรรม เกิดเป็นภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และเข้ากันได้ดีกับการทำที่พักแบบโฮมสเตย์ เนื่องจากเมืองบางขลังอยู่ห่างจากตัวเมืองสุโขทัย ทำให้มีความจำเป็นที่ต้องทำห้องพักแบบโฮมสเตย์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีระยะเวลาที่จะอยู่เที่ยวในชุมชนให้ได้นานที่สุด วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนายกระดับมาตรฐานโฮมสเตย์ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลเมืองบางขลัง 2. เพื่อพัฒนาทักษะความสามารถของชุมชนในการบริหารจัดการการให้บริการท่องเที่ยว 3. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน ชุมชน หรือกลุ่มคนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้น การดำเนินการ เริ่มจากการพูดคุยกับกลุ่มโฮมสเตย์ในพื้นที่ เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาและพัฒนาศักยภาพของโฮมสเตย์เพื่อให้ได้มาตรฐาน เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวที่จะเข้าพัก โดยได้แบ่งหัวข้อที่จะพัฒนาดังนี้ ด้านมาตรฐานที่พัก โฮมสเตย์จะต้องมีการแบ่งสัดส่วนชัดเจน ว่าจุดไหนคือห้องพัก ห้องรับรอง ห้องอาหาร และจะต้องมีการจัดการที่ดี มีระเบียบ มีความสะอาด และความปลอดภัยในทุกส่วนของโฮมสเตย์ ด้านมาตรฐานอาหาร โฮมสเตย์จัดให้มีอาหารท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ในมื้ออาหาร เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์ของการใช้ชีวิตในพื้นที่ มีน้ำดื่มที่แยกชัดเจนของเจ้าบ้านและผู้เข้าพัก มีการแยกภาชนะ แยกห้องครัว ชัดเจน และมีความสะอาด ด้านมาตรฐานความปลอดภัย โฮมสเตย์จัดให้มีตู้ยาสามัญประจำบ้าน โดยจัดแยกออกมาต่างหากจากของเจ้าของบ้าน มีความปลอดภัยพื้นฐานครบถ้วน เช่น เครื่องดับเพลิง เบอร์โทรติดต่อฉุกเฉิน เป็นต้น ด้านมาตรฐานการบริการ โฮมสเตย์จัดให้มีการต้อนรับ ดูแลผู้เข้าพัก และสามารถแนะนำกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน ที่ผู้เข้าพักสามารถทำได้ในช่วงเวลาเข้าพัก ด้านมาตรฐานการท่องเที่ยวชุมชน โฮมสเตย์สามารถแนะนำรายการท่องเที่ยวภายในชุมชน มีผู้เล่าเรื่อง ประวัติความเป็นมาของชุมชนให้แก่ผู้ที่สนใจได้ ด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน โฮมสเตย์จัดให้มีการนำผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาจากชาวบ้านในพื้นที่ และจัดจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวผู้สนใจได้ ด้านมาตรฐานการบริหารกลุ่ม โฮมสเตย์ในพื้นที่มีการรวมกลุ่มเป็นชมรมโฮมสเตย์เมืองบางขลัง มีการประชุมเป็นประจำ และมีคณะกรรมการที่แบ่งหน้าที่ชัดเจน มีการตกลงเรื่องราคาค่าที่พัก อาหาร และกิจกรรมให้เป็นกลางและเป็นธรรมต่อผู้เข้าพัก ด้านมาตรฐานการประชาสัมพันธ์ โฮมสเตย์มีการประชาสัมพันธ์หลาย ๆ ช่องทาง เช่น ผ่านทางแผ่นพับประชาสัมพันธ์ ผ่านทางเพจเฟซบุ๊กโฮมสเตย์เมืองบางขลัง ที่ระบุรายละเอียดของโฮมสเตย์ของสมาชิกในชมรมเป็นประจำ